สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะฮะ อยู่ที่บ้านหนองด่าน ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย บ้านหลังนี้นะฮะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะฮะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กันนะฮะ ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ติดถนนอยู่สองด้านนะฮะ ด้านทิศตะวันตกแล้วก็ด้านทิศใต้นะฮะ หน้าบ้านก็จะมีศาลานะฮะ ศาลาเรือนรับรอง อ่า ในตัวบ้านนะฮะ ในตัวบ้านจะมีอยู่สามห้องนอนนะลูกค้า สามห้องนอนห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะฮะ ห้องขนาดก็ประมาณ อ่า สี่เมตรนะฮะ สี่เมตรคูณหกเมตรได้นะฮะ ห้องกว้างขวางเลยทีเดียว เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอนนะฮะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอนให้เลย ห้องน้ำนี่กว้างนะฮะ กว้างขนาดประมาณ สองเมตรคูณ สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะฮะ มีม่านให้นะฮะ ผ้าม่านให้ ฝ้าเพดานขาวสะอาดนะฮะ ไม่รั่วไม่ซึม สามารถ จัดเต็มได้นะฮะ กู้ซื้อจัดเต็มได้เลย อยู่ใกล้กับ โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชนะฮะ เพียงแค่ สามจุดแปด กิโลเมตรเองนะฮะ เข้าเมืองก็แค่ สี่ กิโลเมตรนะฮะลูกค้า นี่ฮะ ห้องน้ำกว้างมากนะฮะ ห้องน้ำกว้าง สอง เมตรคูณ สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะฮะ โถงด้านหน้านะฮะ ห้องโถงด้านหน้าถือว่า กว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะ ตัวบ้านแข็งแรงนะครับลูกค้า ตัวบ้านแข็งแรงมากเลยนะฮะ สภาพ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะฮะ แล้วก็ห้องน้ำแยกให้อีก หนึ่งห้องนะฮะ รวมเป็นสามห้องนอนนะฮะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ อ่า เดี๋ยวปิดไฟให้เขาด้วย ด้านหลังก็จะมีประตูเชื่อมนะฮะ ประตูเชื่อมทำห้องครัว ด้านหลังได้อีกนะฮะ ปูพื้นกระเบื้องรอบบ้านเลยนะฮะ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะฮะพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเข้าเมืองเชียงรายเพียงแค่สี่กิโลเมตรนะฮะใกล้ถนนบายพาสตะวันตกห้าร้อยเมตรนะฮะ ไปวัดห้วยปลากั้งอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นะฮะกิโลเมตรนะฮะไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะ ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะฮะไปเซ็นทรัลเชียงราย เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรนะฮะ อายุตัวบ้านก็ประมาณสิบปีนะฮะอายุบ้านประมาณสิบปี ฮะเบรกเกอร์ไฟเดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ลงให้เขาหน่อยนะ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะฮะ ถนนนะฮะถนนเข้าออกกว้างขวางนะฮะ ประมาณหกเมตรนะลูกค้านะประมาณหกเมตร มีไฟทางของเทศบาลนะฮะไฟทางของเทศบาลเข้าจากถนนหลักนะฮะเข้ามาเพียงแค่สองร้อยเมตรเองนะฮะเข้าซอยมาแค่แค่สองร้อยเมตรเอง เพื่อนบ้านก็อยู่ตรงนี้นะฮะประมาณ ห้าหก หลังคานะฮะรถสวนกันได้ดีเลยทีเดียว ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะหรือว่าทักไลน์ วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ